ตตาจากพี่จากน้องนะครับนำใจให้ศิลปินนะครับ จะได้จำหน่ายบัตรทางด้านหน้าประตู ทางสอหอหรือว่าทีมงานเฮานะครับอยากกราบเรียนเชิญพี่น้องครับไปประทับแขนประทับตาตรงแขน เพื่อออกเข้าง่ายออกง่ายนะครับ บัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับเรียนเชิญตอนนี้ด้วยครับเด้อครับ ตอนนี้คือเฮาถ่าย MV ของพระเอกดิวสุดที่นั่นนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ทีมน้ำเพชรสุดยอดของ MV ศิลปินแต่ละท่านแต่ละท่าน ถ้าเจอน้ำเพชรต้องสุดยอดนะครับ ขอบคุณลูกเต้าทั้งน้ำเพชรนะครับที่มาให้เกียรติมาถ่าย MV ให้ทีมงานของพระเอกดิวสุดที่นั่นนะครับ ศิลปิน โตนำของศิลปินผู้ไทย ขอบคุณหลายๆด้วยลูกเต้าเด้ออ่ะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องแฟนเพียงแฟนหมอลำนะครับ ไปซอยกันตั้งด้านหน้าประตูนะครับเด้อขอบคุณพ่อค้าแม่ขายครับที่ย่างกับศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้นะครับสิเป็นทั้งสองกับสองฝ่ายตั้งด้านหน้าเนียนอึดอึดยังเป็นหักศิลปินผู้ไทยครับมือ10 นิ้วพ่อวีพร้อมด้วยทีมงานกราบลงเทพตักพ่อค้าแม่ขายที่นะครับขับเคลื่อนไปน้ำกันมือนี้เด้อมันหมานปังปังทุกทุกล้าน สาธุสาธุสาธุครับได้เลยนะครับผมโอเค
สุดยอดผู้นำทีมงาน <laughs> สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะค่ะ ก็เลยมาถามข่าวข้าว
ขอบคุณนะครับที่มาถามข่าว
<laughs> มื้อนั้นว่าสิไปเด้อพ่อ มื้อที่เกิดเหตุน่ะว่าสิไปหาพ่ออยู่เด้อ
อ๋อมันบ่ไกลเนาะ
ใช่ทีนี้
บ่ไกลจากบ้านเฮา
แมนมันค่ำก่อน ตอนแรกก็ย่านพ่อนอนเด้แต่ว่า
เออ
ปัดเบิ่งคลิปนะเอ้าเราบ่ได้นอนตัวเนี่ย
บ่ได้นอนอยู่ในง่อย
น้ำก็บ่ได้อาบ
เออบ่ได้อาบชุดเก่าเลยโยกน้ำบาดาลเนี่ยก็จะอ่อนติดกับเขา
อืมถึงแม้ว่างานยกเลิกหรืออะไรเราก็ทำกับข้าวปกติ
แม่นกินคือเก่า
กินคือเรา
กินแล้วก็นอน
เป็นไงค่ะมื้อนั้น
มื้อนั้นก็
อ๋อสู่พี่น้องฟังเนี่ย
โศกเศร้าโศกาอยู่เพราะว่าอันเฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิได้ยกเลิกเนาะเฮาคิดว่าตั้งงานแล้วคือว่าสิได้
ค่ะ
แต่พอเพิ่นมาประกาศว่าบ่ให้เล่นเฮาก็เออบ่เล่นก็บ่เล่นนะ
เจอบ่อยไหมพ่อเหตุการณ์แบบเนี้ย
ก็มีเด้
อืม
มีแบบว่าเขาเจ้ายกเลิกกะทันหันด้วยสาเหตุที่เพิ่นบ่พร้อมบ่ให้เฮาเล่นเนี่ย
อืม
ลำบากอยู่นะอาชีพหมอลำเนี่ยทุกมื้อนี่ค่อนข้างจะลำบาก
จ้ะ
หนึ่งบ่ได้ทำการแสดง
จ้ะ
วัดวาอารามก็บ่อยากจ้างหมอลำ
อืม
มีแต่ความผิดบ่แม่นเว้านั่นบ่นี่เด้มันสะท้อนออกภาพออกมาว่า งานวัด บางพื้นที่ก็ยาก สมัยก่อนเนาะ เป็นบุญเนี่ย สิบ่ได้เสียค่าหยัง ทุกมื้อเสียได้บางหม่อง แต่จ่ายให้เจ้าหน้าที่เด้
อืม
บุญประจำปีก็ได้จ่ายเพราะว่าเขาจะเขาบ่รู้นะเนาะมัน อาจจะเป็นตามยุคตามสมัยก็ได้แต่ก่อนสมัยโบราณมันขอกันกินเนาะ
ค่ะ
มันบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายนะเจ้าหน้าที่ก็ไปรักษาความสงบตามหน้าที่
ค่ะ
เป็นบุญมันก็ออกไปบึ้ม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 ไปบ้านนั่นบ้านนี้เป็นบุญนะ
อืม
แต่กูเมื่อนี่เป็นบุญเพื่อนออกไปก็ต้องได้ มีเบียร์ลุงไปเลี้ยงอะไรต่างๆ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงไป
จ้ะ
มันบ่คือยุคก่อนสมัยก่อน เนาะยุคนี้มันเร็วเฮ็ดหยังหน่อยๆแน่ก็เร็วเร็วมากนะ
โซเชียลนี่
บาปก็เร็ว
โอ้
บาปทำตาเห็นเร็วๆไหม
บาปกันเร็ว
นี่เนี่ย บ่อยว่าอื่นว่ามันเร็วเนาะมันโซเชียลเนาะ
ค่ะ
ถ่ายปั๊บลงปั๊บคนเห็นทั่วโลก เร็วมาก
ใช่ ใช่
แต่ว่าเรื่องบาปเรื่องบุญคุณโทษนะ อันนี้ก็เร็วได้เจ้าว่าบ่
แม่นค่ะ
หลายๆเรื่องราวที่เขาไปเห็นมาว่า เขาทำบาป บ่เป็นเรื่องเขาดอก พูดไกลๆเขาทำบาปมานี่เขาได้รับกรรมเอ้า มันทำไมมันต้องเร็วก็เลยว่ามันยุคอิหยังก็หาจีบอกมันยุคจังจีอ่ะ
5G
บาปบุญคุณโทษก็เร็ว อะไร
ซุมื้อนี้ อิหยังก็ลำยากลำบาก
แมน มันเป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะว่า มัน จักสิว่าจะได
จ้ะ
อีดีเลย
อืม
หมอลำเนี่ย อาชีพนี่แหละเรื่องค่อนข้างที่จริงแล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ทั้งรัฐบาลก็ส่งเสริมแล้ว
อ่า
มาเขาเอิ้นว่าอย่างก็ยกระดับอ่ะ
ค่ะ
ทั้งวัฒนธรรมเนาะแต่หลายๆหน่วยงานที่เพิ่นยกสรรเสริญขึ้น แต่ ก็ สิ่งที่จะปิดกั้น ก็ตามมา ที่จริงแล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในหมอลำเนาะ มันมากัดสูงยังเกาะ หมอลำโลกแล้วนะ
อืม นี่เลย
ยูเนสโก
จะปล่อยโทษแล้วเป็นไง
ยูเนสโก
มันเหรอ
แต่ว่าไปที่เนี่ย
ค่ะ
เพราะมันเข้าไปอยู่สู่โลกนั้นมันก็สูงอยู่แต่ว่า คนที่เขาบ่ชอบเขาก็บ่ชอบ
อืม
จะไปวางแล้ว
อืม
ผู้เป็นบ่มักเพิ่นก็บ่มักแม่ ที่จริงแล้วยกระดับกตกรเนี่ย บอกเลยว่า แต่ก่อนๆเนี่ย หมอลำเนี่ย
อืม
อย่าบ่ได้ซื้อถึง ไกลขนาดนี้บอกได้เลยว่าไผเป็นคนซื้อ
ค่ะ
ทั้งที่หมอลำมันสิมีวงของมันเนาะเนาะอยู่เนาะเธอว่าบ่ วงของมันอยู่แค่อีสานเนี่ย แคบๆเนี่ย
อืม
แต่บัดนี้กรุงเทพภาคใต้ภาคเหนือรู้ว่าหมอลำหมดเพราะ คนทั่วโลกรู้หมด
อืม
ต้องยกให้ สาวน้อยเพชรแพง ระเบียบวาทศิลป์ เนี่ย
โซเชียลเพิ่นว่าติ
ทุบแก่นำนะ เขาจะไปรายการนั้นรายการนี้เป็นโน่นนี่นั่นอันนี้ต้องยอมรับอ่ะ ที่เขา ยกระดับหมอลำขึ้นมา จังบอยยังศิลป์ยังเสียเขาก็ดัง เขาก็ดึงให้คนรู้จักคำว่าหมอลำเยอะขึ้นน่ะ แม่นบอลูกว่าบ่เอา
แม่นแม่น
เขาต้องยอมรับกับนี่คือความเป็นจริง
ใช่
บอยศิริชัยสาวน้อยมันแพงระเบียบวาทศิลป์เนี่ยคือเขาเป็นสายหนากันว่าอะไรอ่ะ สายหนาที่ให้คนรู้จักคำว่าหมอลำนะยิ่งใหญ่อลังการนะ
ค่ะ
ปาดปานี่ที่หมอลำ เนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นยกระดับขึ้นมาเยอะมากให้คนรู้จักเยอะมากเพราะ หมอลำเรามันเหมือน ธุรกิจบ่แม่นว่า อันมันเป็นองค์กรเล็กๆ มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ วัฒนธรรมตัวนี้ พอ ผู้ส่งขึ้นกับส่งขึ้นทางโซเชียลมันก็เลยเป็นอย่างที่ว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
มันเข้าสู่ หมอลำโลกแล้วตอนเนี้ย
เนาะ นอนเบิ่งอยู่บ้านก็ได้
แมน
ข่าวอิหยังก็ไวคัก
ไว้ตอนนี้โอเคว่าหมอลำเนี่ยเท่ากับดารานะ คนรู้จักหมดนะถ้าใครเป็นพระเอกหมอลำเนี่ยวงใหญ่ๆคนจะรู้จัก เท่ากับศิลปินดารา คนยอมรับ เต้าหยองไปสิบูจักเอา
เนาะ
น้อยมากที่ไม่รู้จักเต้าหยอง
อืม
ถ้าอยู่ในสายวงหมอลำ
ค่ะ ร้องเพลงเพราะไหมกับบ่เท่าใด
แต่ว่าเท่าไหร่
อ่าเราเป็นหยังคนคือหูจักบัดนี้
สายเลือด คนนี้ละ
<laughs>
เหรียญคนนี้ละ ดีนะมันยังรับเป็น
อืม
ทั้งที่ดิบๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนมาจากบ้านนอกคอกนาแต่พอเอะแล้วก็ปั้น จนเป็นศิลปินจนได้
น่ะ
ศิลปินดาราด้วยแล้วก็ศิลปินหมอลำด้วยอ่ะ
ค่ะ
คือเต้าหยอง ต้องยอมรับ
แม่น
<coughs>
นี่ล่ะ
เขาบอกเป็นผู้อื่นหรอกเขาพื้นหลานเจ้าของน่ะ
เราเพิ่งร้านเจ้าของ ฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ FC นะ
ครับ
เพิ่นเป็นห่วงหลาย
บ่ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับของศิลปินผู้ไทย ที่เป็นห่วงที่หักที่แพง ครับ <coughs> บ่คิดว่าสิพ่อบ่คิดว่าสิเห็น มันก็เห็นเนาะ เขาก็ผ่านพ้นมา ก็ย่างก้าวไม้ล้มแล้วก็ลุก ล้มแล้วก็ลุกลุกแล้วก็ย่าง แม่นว่าพี่น้องว่าบ่ครับขอกำลังใจจากแฟนเพลงขอกำลังใจจากพี่จากน้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พ่อวี่หัวหน้ามากและก็ศิลปินผู้ใดทุกคนนำเด้อครับเด้อ
อืมสุดยอดเลยค่ะ